สวัสดีเพื่อนเพื่อนวันนี้วันมาเรียนกอล์ฟ อาวันมาถึงก่อนอาวันก็เลยซ้อมมา
ลันแขนไม่งอ
ทำหนึ่งขาด วันนี้โกตั้มอยู่ซ้อมท่ามา อีกของอาวัน อาวันว่าวันดี ตี ตีตีขึ้นนะ แต่รู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วแหละ เริ่มหมดแรง ด้วยจาน ข้าวไข่เจียว หมดจานเลย มีพลังแล้วว่ามาตีมาซ้อมต่อ ออกกำลังกายด้วยท่าไวท่ายกเวท บริหารตั้งแขนดี
อ่ะ ถึงเวลาเรียนแล้วโปรตั้มพาอลันไปจับท่าใหม่ในห้อง
และ ครูตั้มสอนอาวัน และอาวันก็ทำผิด อย่าง ที่อาวันทำดี
จบวงยังไงจบวง
และ กด ตา ทำจะ อุดสอนอาวันให้เล่น และอาวัน จะ ทำ ดี และวันทำเก่งมากเลย วัน ตีลูกกอล์ฟ หมดแท่งเลยและ วันจบเก่งมากเลยวันชอบ เวลาวันเป็นอะไรหัวเราะขำตลอดเลย ตอนตัว โกตั้มดูเลยว่า อยากเป็นตัวตลกหรือเป็นตัวพระเอก